สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องดดูค่ะ วันนี้มา reaction เอ็ม วี ตัวใหม่ของใครคะ
Long Shot
Longshot นะคะเอ็มวีอะไรคะ
Long Shot กับ B-side แม่ที่มีชื่อว่า
อ่า
FaceTime ก็รู้สึกว่าจะต้องมี
FaceTime
เอ็ม วี ลองแหละ เพราะว่าเห็นตอนที่ไปดูใน
อืม
TikTok น้องเห็นน้องเต้นเพลงนี้แบบแกล้งๆ
อืม อ่า
เออ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะจะต้องมี เอ็ม วี มี stage หรือเปล่าเออ
หรือเปล่า
สรุปก็มีจริงๆ
มีจริง
แต่อยากบอกว่าเพลงทุกเพลงในบั้มของน้องมีกระแสหมดเลย
อ้าวเหรอ
ยอด stream คือพุ่งพุ่งพุ่ง
เออยอด stream เป็นล้านแล้วนี่
อยู่ดี อยู่ดีก็แบบว่าขึ้น stream ละล้านละล้านเลยนะเออพุ่งกัน
เออ หลดหลด
ไม่ได้ไม่ได้เฉพาะแค่ Moonwalking นะหมายถึงว่าเพลงอื่นๆในอัลบั้มด้วยเพลงนี้ก็เป็นเพลงหนึ่งในนั้นด้วยที่คนชอบกันเยอะ
อืมอืม ชอบฟัง เออ
ดูช่องเลิกของเพลงนี้นี่เคยฟังมาก่อนแล้ว เพลงมันก็จะเป็นแบบ
เออ
อาร์ แอนด์ บี มากขึ้นมันแบบ
เฮ้ย
ป๊อปมากขึ้นว่า
เออ น่าสนใจ
สนุกสนุกก็อยากรู้กันว่า
เนาะ
เอ็ม วี จะเป็นยังไง เพราะว่าชื่ออยู่ว่า FaceTime แม่
<laughs> เท่ากับว่าอันนี้ เอ็ม วี ที่สามของน้องๆแล้วนะเขา
ใช่หรือจะมีเอ็ม วี ที่สี่อีกไหม
<laughs> เขาก็โปรโมทฉ่ำอยู่นะเธอ
เรียกว่าพ่อ Jay Park เนี่ยมี
พ่อเจพาร์ค
ทุนฉ่ำเลยล่ะ
แล้วก็ดันลูกชายฉ่ำมาก
ลงทุนฉ่ำ เออ เออหรือไปออกรายการชี้เข้าไปด้วยตลอดเลยนะ
เออเอาไปนั่งป้ายไฟป้ายเชียร์อะไรต่างๆไป
เห็นเห็นไหม
อ่ะ ไปดูกันเลยค่ะ FaceTime จะยังไงนะคะ
เอ อ
เริ่ม
야, 나 하나만.
ohyul หล่อมากแม่
네 돈 주고 뭐 하니까 넌 이게 뭐야? 관리해야 되니까 다 아깝 잖아.
ยุนก็ได้นะ
ยุนก็ได้
뭐 하냐?
ริยุน
뭐야? 너 계산했어? 계산했지. 계산한 거 맞지? 했어.
เคี้ยวอะไรอ่ะ
야, 이거 알지?
หมาล่าเหรอ
어, 뭐야 이거?
หมาล่าเคี้ยวเหรอ
โอ้ยเล่นการโปเกมอนด้วย
เฮ้
เฮ้ย
ย
เป็น trainee ผู้หญิงหรือเปล่า
เทนพอกผิวหรอผิวขาวมาก เออ
นี่มีความ อาร์ แอนด์ บี นะ
อ่า
โอ้ยมันมีความแบบ เอ วี เหมือน Gen สองเนาะ
ไม่ เอ็ม วี เหมือนแบบ Backstreet Boys อะไร <laughs> แม่เจนนั้นเลย
เออเพลงเออเพลงเก่าเหมือนเพลงเก่าเลยเนาะ
เก้าสู่สองพันเลย แต่เพลงเลิศนะ
โอ้ย
เพลงดีมากแม่
หนูเป็นใครน้องนีเนี่ย
โรเซ่ไงไม่ใช่หรอเหมือนโรเซ่เลย
แต่เขาว่า Jay Park ก็จะ debut
เกิร์ลกรุ๊ปหรอ
girl group ด้วยนะ
เอออาจจะหนึ่งในนั้น
ในอนาคตข้างหน้า
อู้ ohyul หล่อมากเลยแม่นี่
เออ
เสียงยังไม่แตกหนุ่มเลยปะตอนนี้แตกยัง
เสียง ไม่แต่แล้วเสียงเรา
เสียงละมุนมากละมุนนีด้วยโอ้แต่ละซีนคือดี
แบบ อุ้ย ซีนนี้นึกถึงเพลงเก่าของ Big Bang
อ่า
แต่ก็นึกถึงเป็นสีบอยเหมือนกันอย่างที่เธอบอย
ไปติดบอก อันนี้ก็ตรงๆแบบแรปเปอร์ยุคเก่าๆสีอุโมงค์เมื่อกี้อุโมงค์จุดแดง
อืม มันแบบคลาสสิกเนาะ
นี่เออเออมันเป็นโอ s กูล นี่
นี่ชอบนี่ชอบ
เท่
beat มาก
อ๋อ
เอ้ย
หล่ออ่ะ หลดได้แรปคนเดียวฉ่ำๆยาวๆเลย ฮะ
โอ้ย ยังไงอะ
นี่ใช่ไหม
หรือหรือจะมีจริงเกิร์ลกรุ๊ปเนี่ย
เออเนี่ยแหละเนี่ยแหละ ลองนี
ชื่อวงลองนีเหรอ
ชื่อลองนี วู
รออ่ะอุ้ยหน้าเหมือนแชร์มินอยู่นะเมื่อกี้
้
เห็นไหม
อ๋ออีแชมินเหรอ
มีแชร์มินอ่ะ
วงอปตี นี่
ชอบเสียงหลุยมาก เอาไปการเต้นแบบเข้าคู่แม่
โหลดโหลด โอ้ย โรเซ่เต้นโลดหนาแม่
นี่ FaceTime
เนี่ยร้องเพลงกับเปียโนอะไรอย่างเงี้ยมึง สองพันสุด
เออ โอ้ย
ๆเฮ้ย
ชอบมาก
เฮ้ย
<laughs> โอ้ยน้องหลุยแบบได้เลยอ่ะ
นี่ ไงคะ เฮ้ย
FaceTime
FaceTime
สกายเหรอเมื่อกี้เขาใช้สกายกันหรือเปล่า น้องรู้จักสกายโอ้ยไม่ไม่จบ
เอายังไม่จบยังไม่จบ เออ อะไรคะ
FaceTime ไง
อ๋อมีแม่คุณแม่
เออแม่มา
แม่จริงไหม เนอะ
เนี่ย อ๋อรับอูกับ เออ
พูดกับใครคะ รูปอะไรก็ไม่รู้ยังไงคะ FaceTime คุณนี่ว่าคุณฟังบ่อยเป็นไง
เอ็ม วี เอ็ม วี ดีเลยอ่ะ
บีดีกลิ่นอายยุคสองพันอะไรเงี้ยเต็มเลยแม่
เอ็ม วี ดีเพลงแบบ ไม่มีที่
เนาะ
มันได้เลย
เออ
เสียง member ทุกคนคือ จึ้ง แล้วก็องค์ประกอบเพลงมีมี bridge มีอะไรครบไหมครบเนาะ
เนาะชอบแนวเนี่ย แอล อาร์ แอนด์ บี อย่างเงี้ยชอบเลยแม่
มันไม่มีมานานเนาะ นี่ชอบมันเป็น
<laughs>
type ของพ่อเขาด้วยแหละหมายถึงว่าเป็น taste
อ่าพ่อเจ เออ
ของพ่อเขาที่ชอบแบบฮิปฮอป อาร์ แอนด์ บี อะไรอย่างเงี้ยเออ
เนาะความอินเตอร์อะไรต่างๆคือ
ความอินเตอร์
โลดเลย
มันธีม K ฮิปฮอป K อาร์ แอนด์ บี ก็คือ
อืม
มันมี type คนฟังอยู่แล้วล่ะแต่มันยังไม่ใช่แบบ
อืม
mainstream เท่าไหร่เออ
อ่า
ก็พอมีเพลงไทยนี้มาแบบให้คนเสพมากขึ้นก็รู้สึกดีเออ
เออ เนาะรู้สึกว่าช่วงหลังๆแนวแนวนี้จะแบบได้รับความนิยมพอสมควรเลยนะเออ
อืม
ความ อาร์ แอนด์ บี อะไรต่างๆนี้
แต่นี่ชอบ เอ็ม วี แบบองค์ประกอบแบบเหมือนจะใช้ทุนไม่สูงแต่ทำเอ็ม
อืม
วี ออกมาได้
ได้ดี
ได้ดีไม่ได้รอดหมายถึงว่าหา location เลิศ
ฉันชอบองค์ประกอบมันเหมือน เอ็ม วี ยุคสองพันอะไรเงี้ยเธอแบบ
มี story น้อยๆเหรอ
ซีนยืนร้องเพลงแล้วแบบเป็นหน้า close up หน้าหล่อๆภาพฟุ้งๆขาวๆอะไรเงี้ย <laughs> Backstreet Boys มาก
แล้วก็มี storyline เล็กๆเออ
เอ อเป็น storyline จีบสาวต่างๆแล้วก็ซีนที่อุโมงค์ฮิปฮอปชุดแดงนั่นคือลอย Eminem แบบ
Eminem
Eminem แบบสุดเออ
Eminem เนาะ เออ
หลายวงแบบเออนี่ว่าเนาะพ่อก็คือเอาจับใส่ลูกแต่งตัวแบบสุด
ให้เลยให้ taste พ่อเลยพ่อ
ไปเล่นโบว์ลิ่งอะไรเงี้ยคนสมัยนี้ยังเล่นโบว์ลิ่งกันอยู่ไหม
เล่นแม่
ว่า
แต่บ้านเราไม่มีไง
เออเออเออมันดูไม่ใช่จะเป็นกิจกรรมที่แบบเด็กสมัยนี้ทำไง
<laughs>
แต่ก็
เยี่ยม
แต่ก็เอามาใช้ใน เอ็ม วี นี้ไง
ไม่เขาไป
เออ
เมื่อก่อนเออโบลิ่งมันเป็นสถานที่ที่เอาไว้แอลสามเนี้ย
แนวสาวของรุ่นก่อน <laughs> ไม่ใช่รุ่นนี้
รุ่นพ่อรุ่นแม่เฮาอ่ะ
รุ่นนี้ ไม่ใช่รุ่นเราด้วยนะ <laughs> รุ่นเราไม่ไปเที่ยวโบว์ลิ่งนะยังไงคะรุ่นเราไปร้านเกมเหรอ
รุ่นเรารุ่นเราสมัยเด็กเขาชอบไปไอซ์สเก็ตกันเนาะ
เอาเหรอ
ไหมที่เซนเฟสเนี่ย
ไม่เห็นได้ไปเลย <laughs> เนาะนั่นแหละมันดูไม่ใช่อะไรที่มันในยุคนี้อ่ะเออ
แต่นี่ชอบ Element มากมันแบบ
เออเออเออ
สีองค์ประกอบสีอะไรคือมันเข้ากันหมดเลยอุ๊ยอวยมากอ่ะ
เนาะ ซีนฉากขาวเอาดอกกุหลาบแดงนะคือโอ๊ยแบบโอ๊กสมิธฉันซื้อกุหลาบให้ตัวเองเหรอสูตรมา เอ็ม วี แกรมมี่แบบสูตรตรงนั้นน่ะ
ยุคไหนเนี่ยฉันเกิดไม่ทันเลยนะโอ๊คสมิธเนี่ย
โอ้
เรื่องนี้อีกเพลงหนึ่งที่น่าสนใจคือเพลง Never Let Go คือเป็นเพลงสุดท้ายของบ้านคือนี่ชอบมากถ้ามี
เออ
เอ็ม วีได้ก็
อืม ก็ทำเลย
วอนนะคุณพ่อค่ะทำ เอ็ม วีได้เลย
รอบนี้มี รอบนี้มีห้าเพลงเองไม่ใช่หรอ
ใช่มีห้าเพลง
ก็ทำทำมาให้หมดเลยพ่อ
ทำมาให้หมดพ่อดีใจลูกแบบมาแรง
ลูกมาแรงเนาะเออชอบเลยที่ว่าสไตล์วงเขาแบบว่ามีกลิ่นอายอะไรบางอย่างที่เอาจากยุคเก่ามาใช้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันสามารถเข้าถึงคนยุคนี้ได้ดีเลยอ่ะ
เออ นี่ว่ามันเป็นสไตล์ของ Gen ห้าเลยแหละที่
อืมอืมอืม
หยิบ element
รีเมน
ยุคเก่าๆเอามาปรับใช้ใหม่เป็นแบบ
เออ ใช่
Future Nostalgia
เนาะ <laughs> เนาะแล้วแบบความเป็นแรป อาร์ แอนด์ บี อะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะ อาร์ แอนด์ บี เนี่ยไม่ค่อยเห็นวง K-pop เอามา
สมัยใหม่ละกันเออ
ใช้เออวง K-pop สมัยใหม่ไม่ค่อยเอาแนวเนี้ยมาเท่าไหร่
คือถ้าเป็นถ้าเป็นฮิปฮอปที่อยู่ใน
อืม
mainstream ที่แบบเป็นวงใช่ไหม
อืม
เขาจะเป็นเพลงแบบออกเป็น trap อะไรอย่างนี้ไปเลย
อ่าเออเออเอออันนี้แบบมีความยั่ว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 ๆแบบ
เออ
อาร์ แอนด์ บี ชอบเลยแม่
แต่ถามว่ามันขายยากไหมในในเกาหลีก็คือ
ซื้อ
อยู่ดีคนสมัยใหม่เขามันฟังเพลงป๊อปกันกว้างไปแล้วอะ
อืมอืมอืม
แต่การเอาอันนี้มาก็รู้สึกว่าเอ้ยมัน
อืม
different มันดูต่างขึ้นมานิดนึง
เนาะ มันอาจจะปลุกกระแสอะไรมาก็ได้
เออใหม่ๆ
เออ เนาะเอออ่ะประมาณนี้ค่ะใครมีความคิดเห็นยังไงกับ
อืม Long shot
lngshot FaceTime นะคะก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้ค่ะสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องดดูเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปใหม่ๆและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ค่ะสำหรับวันนี้นุกกี้ค่ะ
ไอดีค่ะ
ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
ก็จะน่าจะ
เฮ้ย